ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีประชากรหลากหลายเชื้อชาติ มีทั้งชาวเขมร ไทยแสก ไทยย้อ ไทยกุลา รวมไปถึงชนเผ่ากุย ในชุมชนบ้านกู่ ตำบลกู่ อำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษ ที่ยังคงรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมของตนไว้ ซึ่งเป็นชนเผ่าที่โยกย้ายถิ่นฐานจากจังหวัดสุรินทร์เพื่อตั้งรกรากและสร้างฐานชุมชนชาวกุยแห่งใหม่ แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนแปลงไป แต่คนในชุมชนก็ยังคงมีขนบธรรมเนียม ประเพณี และวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม
ปราสาทปรางกู่ ประกอบด้วยปรางสามองค์ ก่อด้วยอิฐและศิลาแลง ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงเดียวกัน ในแนวทิศเหนือและทิศใต้ โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออก
ไปกัน
ปรางองค์กลางและองค์ที่อยู่ทางทิศใต้นั้น สร้างด้วยอิฐขัดเรียบ มีทับหลังและเสาประตูทำจากหินทราย แต่ปัจจุบันไม่ปรากฏทับหลัง ส่วนเสากรอบประตู ก่อด้วยอิฐติดผนัง มีประตูทางเข้าด้านทิศตะวันออกเพียงด้านเดียว ส่วนด้านอื่นๆ มีลักษณะคล้ายประตู แต่เป็นประตูหลอกเพียงเท่านั้น ปรางอิฐทั้งสององค์ มีการสลักลวดลายอันวิจิตรตกแต่งลงบนเนื้ออิฐ เช่นซุ้มหน้าบัน สลักเป็นรูปโค้งหยัก มียอดแหลมช่วงปลาย สลักเป็นรูปเศียรนาคราช เป็นเส้นทางสัญจรของผู้คน หรือเจ้านายชั้นสูงของขอมในสมัยโบราณ โดยสังเกตจากการมีการสร้างปราสาทหิน ศิลปะแบบขอมโบราณมากมาย ซึ่งน่าจะเป็นที่พักค้างแรมของเจ้านายชั้นสูงในสมัยนั้น และพื้นที่แห่งนี้พบว่า มีปราสาทหินเก่าแก่อายุกว่าพันปีอยู่สองแห่งคือ ปราสาทปรางกู่ และปราสาทบ้านสมอ หรือมีการเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ปราสาททามจาน
ខ្ញុំធ្វើវាមិនបានឈ្នះតែងតែឈ្នះឈ្នះលើចិត្តទេរិឆាន
ឥឡូវបងប្អូនភូមិអ៊ំពងណៃខ្ញុំសុំបញ្ជាក់បីដងវែងលកូនបសាសិល្បាំងអាយ៉ៃចបៃ
តន្ត្រីសម័យថ្មីសម័យយុវវ័យអាយុជាង20តែចង់ហោះដូច
ที่นั้นนะครับ พื้นเพชนชาวกุยนั้นนะครับ ก็เดิมย้ายถิ่นฐานมาจากลุ่มน้ำโขงนะครับ ซึ่งสมัยแต่ก่อนสาเหตุที่ย้ายมานั้นนะครับ คือเป็นโรคห่าสมัยแต่ก่อนนะครับโรคระบาดชาวบ้านก็โยกย้ายกันมานะครับ ก็มาเห็นทำเลอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านของเรานะครับ มีหนองน้ำซึ่งปัจจุบันเรียกว่าสระกู่นะครับ
การเป็นอยู่ของชาวกุยในหมู่บ้านนั้น มีความเอื้อเฟื้อฉันพี่น้อง มีวัฒนธรรมการแต่งกายที่มีเอกลักษณ์ การใช้ภาษาที่เป็นของตัวเอง ซึ่งแตกต่างจากภาษาอื่นๆ การดำรงชีวิตที่เรียบง่าย กลายเป็นเสน่ห์ที่งดงาม ทำให้หมู่บ้านแห่งนี้สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิตพื้นบ้าน